เต็มขี้ดิน
มาหาหอยเด้อค่ะเด้อ หาหอยขัว หาหอยขัวหาไปตามนี่แหละ ตรงนี้มันแห้งเนาะ แห้งซ่าเนาะ
อืม
หอยมันก็เลยมาโกนกันอยู่ตรงนี้
อืม อืมก็ค่ะ
คนบ่เคยหาก็บ่ บ่ บ่ฮู้จัก
เต็มเลยเด้อมื้อนี้หลายเด้อมื้อนี้ เออ
หลายกว่าเก่าบ่
หลายคักอันนั้นยังย่างหาเด้อ อันนี้จุ่มเดียว
จุ่มเดียวเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม หาหอยจ้า <laughs>
โอ้โห ได้หลายเติบแล้วเด้อแป๊บเดียว
เออ
แป๊บเดียวได้หา ได้หลายเติบ
สองโลละ
มองใกล้ๆมอง <laughs> ใกล้ๆมองสูบน้ำข้าวโพด
โอ้เพียบตาเอ้ยซอยกันเอาเร็ว
<laughs>
เออเอายังบ่เบิดเลยจุ่มเดียว เดี๋ยวพวกที่มาแล้ว
พวกมา พวกมาเห็นเขาก็เห็นว่าเอาแบบใดเขาก็
เฮ็ดนำมื้อนั้น
เฮ็ดนำแล้วเนาะ
มาเนาะเพิ่นก็เฮ็ดนำแต่เพิ่นก็บ่ค่อยได้
แต่เพิ่นเพิ่นบ่มันไง
เออต้องอดทนเด้
เพิ่นบ่มันเออมันต้องอดทนเนาะ
โอ้ยมื้อนั้นยังตากแดดเนาะ
ตากแดดมื้อนี้บ่แดด้เด้มื้อนี้
เอ ยมื้อนี้ฝนทรงสิมา
มาอยู่บ่ บ่มาดอก
ครึ้ม
บ่มาดอกมื้อนี้
ครึ้มซื่อๆบ่
ครึ้มหนาว ครึ้มหนาว บ้านเฮาหนาว บ่ เบิ่งบ่ได้
อือ
หนาวออกจากเรือนบ่ได้เลยแหละ บ้านอีสานเฮานะ
เออเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมื้อเช้าทรงร้อนน่ะ โอ้ยเพียมันอยู่นำขี้ดินเด้อ
อืม
ต้องจี้ดีๆเด้อ ไป ตาดีๆ
เนี่ยนะ
อืมนั่นล่ะ ต้องยีออกมันเป็นก้อนเลย
อันตอนตาอูไทยที่แรกเขาสินั่นนะ
ฮะใช่ที่
ตอนเพิ่นไทยที่แรกนะ
เออก็แม่ ก็ก็พาเพิ่นก็มา
บ่
น่ะย่างนำรถไถนั่นล่ะ <laughs> แต่เพิ่นบ่บ่ค่อยได้
โอ้ บ่ค่อยได้เพราะว่ารถไถมันไวไง
อืม มันมันไว
อืม
บางทีก็มองไม่เห็นเด้อ
อือ
แล้วกลับมาอีกครั้งอ้าวเห็นแล้วมันขาวใช่ไหมมันถูกแดดขุดดินขึ้นมานะ
อืม
ตอนแรกมันดำอย่างนี้แหละ
อืม
ดำมองไม่เห็นไง
อืม
พอมันถูกแดดมันจะขาวซีดมันจะเห็นตัวหอย ขุดได้
หอยอันนี้เอาอยู่บ่
ฮะบ่
<laughs> บ่เอาดอก
บ่เอา มื้อนั้นก็โยนทิ้งฝั่งนี้หลาย
บ่เอา
ไม่หมดเลย หาหอยจ้ะ หาเห็นบ่ จ้ะจ้ะ หน่วยใหญ่ๆฮะได้
มันไม่ได้อยู่เลยนะ ไม่ได้นะมันโกนซื่อๆเนาะ
จะทิ้งโลดมันเบาแล้ว
มันมันเบาแล้ว
ทิ้งทิ้งเนาะมันไหล มันเบามันสิลอยน้ำ
อืมอืม หน่วยใดมันบ่ดีมันก็ลอยเนาะ
จับแซะแซะ หอยเชอรี่ก็มี
เอาโศกก่อนโศกก่อนแล้วก็ นี่
หลายแฮงเลยนะ มันดีบ่ดีก็ต้องกิน ก็ต้องลอยน้ำ
จับไปจับมามันเป็นหอยโอ้
หอยหยัง <laughs> เออ
จับไปจับมามันเป็นหอยเอาขึ้นมาเบิ่งมันเป็นหอ้ยโอ้
อย่าอุ ยคักแท้เพียเพียเพีย บ้านพ่อท้อง <laughs> เพีย ปื๊ดอยู่นี่หลายแถวอะ เพียยาย
อืม
แน่แน่แน่ก่อนนี่ยาย
เออ
เพีย ใหญ่ใหญ่
อืม หอยขัว
อืม
หอยขม
นี่ยาย
หอยขมนี่แหละแต่ว่ามันมักมันมักดินไว้เนาะ
อืม
เมื่อดินมันแห้งหอยจำศีล
หอยจำศีล
หอยมันน้ำมันแห้ง
นี่ยายนี่
พอน้ำมันแห้งแล้วมันก็จะรวมกันเป็น ก้อนเดียวเลย
อืม
หม่องเดียวเลย
นี่ยายอ่ะ เต็มเลยนี่
อือหือ
ตาซอยกันหา <laughs>
เออ
นั่นนะ
นะ
เอาท่านได้ยางเลาะเลยเด้นี่
เออเอาแต่หม่องเดียว
ขูดเอาก่อนเด้นี่
เอาแต่หม่องเดียวเลาะบ่เห็นดอก
อืม
ถ้าบ่ก็นั่งขุด ขุดแล้วมันก็จะเห็นไปเรื่อยๆ
นี่นี่นี่ ปืดนานี่หลายคัก
แต่ตอนที่ว่าน้ำมันกำลังแห้งนะเขามาเบิ่งนะบ่เห็นเด้
เหรอ
บ่เห็นหอยมันเลยมันเข้าไปแล้ว
อืม
มันเข้าไปแล้วบ่งมก็บ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อ
แป๊บเดียว <laughs> ใส่ถุงลี่แล้ว
งมก็บ่มี
ต้องใส่ถุงลี่
ว่าเอ๊ะหม้องนี้เห็นบ่บ่ค่อยมางมทางนี้เห็นบ่ไปงมแต่ทางพู้น
เออ เสียดายนะ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าขนับไปแล้ว
มันหุบดินจ้ะเอามาเห็นทีหลัง <laughs> เป็นหอยห้องมันนี่ ขายขายมือนี่ เออ
นั่นๆๆซับเสียงซับ
สวก
เสียงมัน แคบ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 
นี่ยายนี่ในก้อนดิน
เสียงแซบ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 
มันอยู่ในป่าหญ้า แปลนเบิด
แปนเบิด
<laughs>
แปนเบิดตะวิ <laughs> เจ้าของที่เพิ่น <laughs> ไปมาสอกคันคูกูนะ
อืม อืม
เอาหยังมาใส่
ลี่แล้ว
เอาตาชุงลี่
นี่น่ะ
ก็คุ ฮะ
น่ะ
เออเดี๋ยวจะไป
เด้
เอาตรงนี้ก่อน
ขูดอยู่แหม่ <laughs> มันหลายโพด มันอยู่น้ำคันเทิงนี่
เออทำเครื่องเครื่องแล้ว
อืมหลายหลายเอาบ่ไหวได้มื้อนี้
นี่ โอ้ยอีเหลียดกลับมาได้สะ
ฮะ
อีอ่อนจริง
เอ้ย ไปหาหมอเดี๋ยวมาว่าซั่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาอยู่เด้
เดี๋ยว
พาไอ้น้อง
เดี๋ยวพูดแล้วก็บ่เอา
เออบ่เอาอันนั้นนะเน่าแล้ว
หมา
เออมันเบา
มันเป็นเบาๆเด้มันเบามันบ่นั่นเลย
มันลึกบ่ล่ะ ปากตื้นก็เอา
ทำที่นี่
ตันก็เอา
บอกกูถิ่มเลยดิ
<laughs> ไปเก็บน้ำตะฟังตาช่วยกันเก็บ <laughs> เออแต่ติดบ่ออกเลยแกงขายอันนี้ลางานมาขุดหอย <laughs>
<laughs> ลาลางานมาขุดหอยโดยเฉพาะบ่
เครื่องมือมัน
เนี่ยตามนี้ก็มีนะว่า
เครื่องมือ <laughs>
ไหนอืม
มีเบิดนั่นแหละ มีไปเบิดนั่นแหละ
เออ
มันก็มีไปเรื่อยๆ
หลายแห้ง
อันนี้ก็สูบน้ำไปน้ำมาซอยมาซอยเพิ่นหาหอยไปน้ำ
โอ้ยหอย
<laughs> มันอยู่ใกล้กันเนาะเมื่อวานนี่ก็ขุดได้โลประมาณสองโลเนาะหวานเนาะ
สามโลแล้วเครื่องกระคุน่ะ
สามโลพุ่นแล้วเนาะ บ่
อืม
อืม
เครื่องกระคุได้น่ะ
บ่ป้า
แป๊บเดียวนึง
ตอนตอนมันมีน้ำอยู่ก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ลงมางมบ่เห็นได้มันเข้าไปแล้ว
อืมมันอยู่ตามกอหญ้า
มันเข้าไปแล้ว มันเข้าฝั่งไปแล้ว มันแห้งก็มาเบิ่งมันบ่คือทางนั้นได้ทางนั้นเป็นโก้นเป็นโก้นอยู่
อืมอันนั้นมันมองหน้า
ทางนั้นเอาแบบ เอามันน้ำยังบ่แห้งเนาะทางนั้นเนาะ
อืม
ทางนี้มาเบิ่งงมเบิ่งเอ๊ะคือบ่เห็นว่าที่แท้มันลงไปแล้ว มันเข้าไปป่าแล้ว มันเข้าขนับไปแล้ว
มักดิน
มันหมักตัวฝั่งไปแล้วนี่
จ้ะเต็มแล้วค่ะ
มันจะอยู่ในดินเนาะหอยขัวเขาอยู่ในดิน
มื้อนี้หลายแล้วเด้อเนี่ยได้เบิดมื้อก็สิบ่ได้หลาย
โอ้ได้หลายเติบ
อันนี้แค่เท่าไหร่ยังบ่ฮอดจากตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้สามโมงกว่า
อ๋อมาสองโมงชั่วโมงนึง
อืมเขาก็ลอยมาเอาอยู่เรื่อยเลย
ฮะ
ลอยมาเอาอยู่เรื่อยว่าคันคนบ่รู้จัก
อืม
คันคนรู้จักเขาก็บ่เข้าใจหาคือเฮาดอก
ไอออนแบบมันรู้แล้วเด้มันจะมา
ต้องเข้าใจนั่งขัว
มันรู้แล้ว
ใจเย็นๆนั่งขัวไป เก็บไว้ได้กินโดนได้ได้เนี่ย
เป็นปี ถ้ามีดินหุ้มมัน
อืม
เป็นปีค่ะ
หอยเชอรี่ก็มี
อยากยามใดก็ล้างน้ำมา อือเสียบ
เสียบ
เนี่ยเต็มเลย
อืม โอ้หลายปัญญางจับเอาจับเอา <laughs> เพื่ออะ
ไปกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว แค่ขอบแค่
โดนโดน เสียงครอบแคบครอบแคบ ดินมันจะเป็นพุยๆเนาะ
หอยหอยอยู่
อืมนั่นน่ะน่ะเดี๋ยวเห็นสองอันสามอันคุณนะ
นี่เหรอ
อืม หน่วยใหญ่อีกต่างหาก
อืม อืม บางทีก็หลอกตาเรา
หน่วยใหญ่อีกต่างหาก
เรามองไม่เห็น ขุดเอาในดิน
อืม
เฮ้ย เพื่อแซะแซะ
อ่าแซ่บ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 เลย
ไปเก็บ
สูออกมาแล้วก็เก็บระบาดนี่
นี่ค่ะ
ยายไม่ได้ใส่ถุงมือเลยยาย
เนี่ยไหนล่ะหาง
เนี่ยอยู่นี่แหละ
หมกดินอยู่เนี่ย
หมกดินแล้วโศกออกมาหลายโพดเห็นบ่ ปนอยู่น้ำมันละบาดนี่
เดี๋ยวนั่งหาเขา ยาวๆเต็มเลย เต็มเลยจ้า มันหมักอยู่ในดินต้องแงะออกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหอยทั้งนั้นเลยเนี่ยอยู่ในดินเนี่ย นี่ หมักดินอยู่ค่ะ
ตัวน้อยก็อ้วนเนาะ
อ้วนนิดมันเข้า
มีแต่ตัวอ้วน
ใช่ ตัวน้อยก็อ้วน ใส่ไว้อึ๊บ
มือใหม่จะมาขุดใหม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อค่ะเด้อ
ไลฟ์สดเหรอ
ขอบคุณมากๆค่ะ